สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองวรรณการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ คลิปนี้นะครับนะทำมาต่อจากคลิปนะครับที่พูดถึงว่าโควิด สิบเก้า นะครับมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับกับสิ่งที่จะติดตามมานะครับเราสามารถหาคำตอบนะจากประวัติศาสตร์โลกนะครับก็เตรียมตัวอย่างระมัดระวังนะครับซึ่งผมก็ได้พูดถึงคลิปนั้นนะยาวถึงประมาณ สิบเจ็ด นาทีกว่าๆนะ ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับหลายคนนี่ก็ง่วนอยู่กับนะจมอยู่กับนะหรือติดพันอยู่กับโควิด สิบเก้า จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมี consequence นะหรือผลที่ตามมานะครับของจุดเริ่มต้นนี้อีกนะนั่นก็คือเอ่อมันมีปัญหาเศรษฐกิจนะรออยู่ข้างหน้านะซึ่งมันหนักกว่าที่เคยเจอมาในรอบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ปีนะครับมันต้องย้อนกลับไป เก้าสิบ ปี หนึ่งร้อย ปีที่แล้วนะในช่วงของ Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า กับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเรื่องของ Hyperinflation นะครับเงินเฟ้อมโหฬารนะในช่วง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับในสาธารณรัฐไวมานะหรือเยอรมันนะครับนะในสมัยนั้นนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับและเตือนนะในคลิปนั้นนะปรากฏว่านะ <laughs> เหมือนเดิมนะครับในคลิปนั้นก็ติดป้ายเหลืองนะไปตามคาดนะครับก็ทำให้ผมทราบได้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะอย่างที่บอกนะอาจจะไป มีส่วนจริงอยู่นะมีส่วนตรงอยู่หรือเป็นส่วนที่เขาวิตกกังวลกันอยู่นะเขาก็มีความรู้สึกว่าแหมนะเป็นห่วงอะนะพูดง่ายๆนะครับนะก็เลย <laughs> ก็เลยขึ้นป้ายเหลืองซะ พอทำให้ผมมาได้ไอเดียว่าเพราะนั้นผมมาสรุปนะกระชับนะให้ สำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้รับชมในช่องผมเนี่ยนะมาฟังคลิปนี้นะว่าผมสรุปนะจาก สิบเจ็ด นาทีกว่าๆเนี่ยนะมาเหลือประมาณสักไม่เกิน สิบ นาทียังไงนะผมบอกว่า ปัญหาของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ มันหนักนะเทียบเท่ากับ เทียบให้เทียบเท่าเลยหนักกว่านะหนักกว่า Great Recession สองพันแปด และนักวิเคราะห์นะครับ นักเศรษฐศาสตร์นักยุทธศาสตร์ตะวันตกในสหรัฐเนี่ยมองว่าอาจจะหนักกว่า Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ด้วย เพราะตัวเลขนะทางด้านสถิตินะที่พูดถึงเรื่องของอัตราการว่างงานนะครับ มีโอกาสที่จะสูงกว่าในช่วง Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นั่นบ่งบอกว่ามีผู้คนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะครับอาจจะถูกปลดออกว่างงานไม่มีงานทำนะครับและส่งผลถึงเรื่องของ เอ่อการที่จะสามารถชำระหนี้สินต่างๆนะพวกบ้านรถยนต์อย่างเงี้ย หนักกว่านะครับ Great Depression ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ในช่วง สิบ ปีนั้นนะครับนะใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ไป search ดูนะครับใน YouTube เนี่ยแหละครับพิมพ์ไปว่า Great Depression นะปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ดูจนจบนะครับตลอด สิบ ปี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะ มันขนาดเนี้ยนะปัญหา วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะมันส่งผลให้เศรษฐกิจโลกนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับทุกภูมิภาคเลยเนี่ย เรียกว่าเศรษฐกิจหดตัวละนะเกิดสภาวะ global recession นะเศรษฐกิจหดตัวซึ่งนักวิเคราะห์นะนักเศรษฐศาสตร์นักยุทธศาสตร์เนี่ยสหรัฐตะวันตกเองเนี่ยคาดการณ์ว่าอาจจะหนัก นะครับย้อนกลับไป เก้าสิบ ปี ร้อย ปีในช่วง Great Depression ดังนั้นเขาจึงเอาข้อมูลตรงนั้นนะมาเทียบ นะนั่นคือสิ่งที่เล่าสู่กันฟังแต่สิ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าท่ามกลางไอ้ปัญหานี่แหละครับรัฐบาลประเทศต่างๆและธนาคารกลางประเทศต่างๆ ก็จำเป็นต้องสร้างหนี้สินนะก็มีการกู้ยืมอะไรก็แล้วแต่สร้างหนี้สินขึ้นมาจำนวนมาก นะครับซึ่งแน่นอนครับปัญหาในระยะสั้นเนี่ยโควิด สิบเก้า ในช่วง สาม เดือน หก เดือนเนี่ยซึ่งประชาชนคนส่วนใหญ่ซึ่งเป็นชั้นกลางกับชั้นล่างไม่มีรายได้ไม่มีการจ้างงานหยุดพักงาน เขาจำเป็นต้องรับความช่วยเหลืออันนี้เข้าใจว่ารัฐบาลและธนาคารกลางประเทศต่างๆจึงมีนโยบายนะฮะที่จะสร้างหนี้สินเพื่อเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาพยุงเศรษฐกิจประเทศต่างๆซึ่งตรงจุดนี้ผมมองว่าจะมันจะเป็นการเร่งสร้างหนี้สินขึ้นมา ท่ามกลางภาวะนะครับเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกและจะเกิดเศรษฐกิจซบเซาครั้งใหญ่ทั่วโลก นะครับ มันจะย้อนกลับไปคล้ายๆกับนะสาธารณรัฐไวมา หรือเยอรมันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ย เยอรมันเพิ่งพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันมีหนี้สินมากมายแล้วต้องจ่ายคืนนะครับให้กับประเทศผู้ชนะสงครามนะค่าปฏิกรณ์สงครามเนี่ยจำนวนมากนะครับ และต้องจ่ายในรูปของเงินตราต่างประเทศกับทองคำนะทำให้เยอรมันเนี่ยนะไม่มีความสามารถนะครับนะในการจ่ายคืนทองคำได้มีไม่พอ ก็เลยพิมพ์เงินนะในประเทศตัวเองออกมานะชื่อว่า paper mark นะเพื่อจะไปซื้อเงินตราต่างประเทศหรือซื้อทองคำเพื่อเอาไปจ่ายคืนนะครับต่างประเทศปรากฏยิ่งพิมพ์ยิ่งสูญเสียมูลค่าไปเรื่อยๆนะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า hyper inflation นะครับจากเดิมซึ่งมันมีมูลค่าประมาณ เจ็ดจุดเก้า นะครับ paper mark นะต่อดอลลาร์นะครับจนในที่สุดเนี่ย นะมันเกิด hyper inflation นะครับอัตราเงินเฟ้อมโหฬารนะมันขึ้นไปถึงสูงถึง สี่จุดสอง ล้าน paper mark ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับ ภายในช่วงเวลาแค่ประมาณ สาม ปี สี่ ปี จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ในช่วงปลายปีนะครับนะเงินนี่พุ่งขึ้นไป นะเงินเฟ้อมโหฬาร hyperinflation ซึ่งสิ่งนี้ผมมองเห็นว่าเนี่ยถ้าปัญหาโควิดจบ แล้วประเทศต่างๆเร่งสร้างหนี้สิน พอถึงเวลาครบชำระหนี้สินนะฮะถัดไปอีกประมาณสักหนึ่งปีสองปีเนี่ย ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่หดตัวและจะเกิดเศรษฐกิจซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลกเนี่ย ถ้าเกิดปัญหาการผิดนัดชำระหนี้หรือไม่สามารถชำระหนี้ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศนะระดับองค์กรบริษัทหรือระดับปัจเจกบุคคลเนี่ยซึ่งกลายเป็นหนี้เสียเกิดการ default นะไม่สามารถชำระหนี้ได้ มันจะเกิดปัญหาเงินเฟ้อมโหฬาร นะครับมันสิ่งที่ผมเห็นวิกฤตโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ นะมันเป็นสิ่งที่จะส่งผลสองเรื่องนั่นคือเศรษฐกิจโลกซบเซาครั้งใหญ่สุด และเงินเฟ้อมโหฬารในอนาคตในบางประเทศนะครับไม่ได้บอกทุกประเทศนะในบางประเทศที่อาจจะไม่สามารถชำระหนี้สิน ขนาดใหญ่ที่สร้างมาในระยะเวลาสั้นๆได้ นะสิ่งนี้ผมไม่เล่าสู่กันฟังนะครับพอดีคลิปนั้นเนี่ยพูดไปซะยาวเลยนะสิบเจ็ดนาทีกว่านะก็ตามคาดนะครับอาจจะไปพูดแล้วมันไปวิเคราะห์ไปตรงไปโดนในสิ่งที่เขากังวลอยู่นะเขาก็เลยขึ้นนะป้ายเหลืองไปตามระเบียบนะอันนี้ก็มาเป็นคลิปสรุปให้ฟังนะครับนะกระชับนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องระมัดระวังนะครับทุกท่านนะอันนี้เป็นคำเตือนต้องระมัดระวังตัวกับสิ่งที่จะตามมาในอนาคตนะครับ นะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ตามที่ผมบอกนะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็น นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถจะเทียบเคียงกับสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยกับย้อนกลับไปใน สี่สิบห้าสิบ ปี เราต้องย้อนกลับไปถึง เก้าสิบ ปี หนึ่งร้อย ปี ซึ่งผมเห็นมีสองเหตุการณ์สถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ถูกผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นก็คือเรื่องของ Great Depression นะครับ เศรษฐกิจซบเซาครั้งใหญ่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า การเหตุการณ์หนึ่งก็คือ Hyperinflation นะครับ เงินเฟ้อมโหฬารนะครับ ในสาธารณรัฐไวมาหรือเยอรมันนะครับ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะ ขณะนี้นะครับนะเราดูนะครับสถานการณ์ทั่วโลกนะครับ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นอยู่แล้วนะ แต่ว่าหลายท่านอาจจะ เอ๊ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น นะ อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น แต่บางท่านอาจจะยังไม่ได้ดูเลยนะ บางท่านยังมัวง่วนอยู่กับ เฮ้ย ปัญหาไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยจะจบเมื่อไหร่ สามเดือนจบไหม หกเดือนจบไหม นะครับ บางคนก็พยายามมองโลกในแง่ดีนะครับ เดี๋ยวมันก็จบ เดี๋ยวมันผ่านไป บางคนบอก เฮ้ย มันสะท้อนกลับไปรูปตัว V นะ แต่ผมอธิบายให้หลายคลิปนะครับว่าในระบบที่ซับซ้อนนะ ระบบที่ใหญ่เนี่ยนะ สำหรับระบบการเงินนะครับนะ ตลาดหุ้นตลาดทุนเนี่ยอาจจะเป็นรูปตัว V ได้ ใช้ระยะเวลาลงกับขึ้นนะเร็วนะ อาจจะเป็นระยะเวลาเป็นหนึ่งเดือน แต่สำหรับระบบเศรษฐกิจ นะครับ real sector ภาคเศรษฐกิจที่แท้จริง ซึ่งประกอบด้วยอุตสาหกรรมนะครับ บริการค้าขายต่างๆนะครับ ที่รวมเป็นโลกของเราเนี่ย มันเป็นระบบที่ซับซ้อนและใหญ่ เกี่ยวข้องกับคน หกพัน เจ็ดพัน ล้านคน เพราะฉะนั้นไอ้ค่าคงที่เวลาของระบบเนี่ย นะครับ ไม่ใช่หลักเดือนนะ มันต้องเป็นหลักปี ซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เมื่อประกอบกับประวัติศาสตร์นะ ผมก็มองเห็นว่า ทุกท่านนะครับต้องระมัดระวังตัวกับสิ่งที่จะตามมาในอนาคตนะครับสองเรื่อง คือเศรษฐกิจโลกซบเซาครั้งใหญ่สุด และเรื่องของเงินเฟ้อมโหฬารนะครับ นะจึงขอทุกท่านฟังนะครับแล้วก็พิจารณาตามนะแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยนะไปปกป้องตนเองซึ่งผมจะทยอยมานะท่านจะปกป้องยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเงินฝืดเงินเฟ้อหรือเศรษฐกิจซบเซาครั้งใหญ่สุด เดี๋ยวนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามช่อง ArjarnSek เสมอมาก็ขอให้ทุกท่านพ้นภัยนะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ